สวัสดีค่ะพี่น้องนี่ เจ้าเห็ดไข่ได้อค่ะห่อไปวัดได้อจ้านี่นี่นี่ห่อแบบนี้ได้อค่ะนี่ยายแก้วแล้วห่อแล้วนี่ นี่เดี๋ยวไปวัดจ้ามื้อนี้มื้อบุญข้าวสากเด้อจ้า นี่ทำไม่เสื่อม อันนี้กับปลาดุกเด้อค่ะนี่ ปลาดุก
ห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่เพิ่นเอิ้นห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่ มีปลาจ้ะ
ปลาดุกแม่ไข่ นี่จ้ะ
ห่อไปวัด
นี่ห่อไปวัดได้จ้าเด้อ
เฮ็ดห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่
อืมเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าห่อเขาวัดน้อยเขาใหญ่
ไปเพ น เอาไปเพนนี่ก็คือเอาไปแกะรวมกัน
จ้ะ อืมอันนี้จะเอาใส่ห่อค่ะ
อืม
ห่อใบตองอันนู้นนี่
อันนี้ เฮ็ดจังซี่
ไหนไหน
เฮ็ดเป็นสองชุด
มีห่อมีข่าวความดียาย
นี่ มีข้าวแล้วก็มีส้มหมู
อืมข้าวสมหมูแล้วแจ่วเห็ดไข่
แล้วก็มี แก้วเห็ดไข่ จ้ะอันนี้ก็เฮ็ดคือกันจ้าอันนี้ อันนี้คือเป็นปลานะจ้านี่เป็นปลาโคกันเนาะ
อันนี้ปลาดุกบางหนึ่งหันได้จากปลาดุกตัวใหญ่เนี่ย
จ้า จ้าเขาต้องมีปลาพร้อม เขาต้องมีปลาพร้อม
อืมปลาดุก
อันห่อนี่ห่อส้ม
มีปลาดุกมีปิ้งไก่มีอย่างกับว่าไปแล้วแต่ผู้ใดดอกจ้า
เออ เออ
ก็สมหมู
ปลานั่นแหละจ้าปลาเพราะว่าย้ำนี่มันย้ำเข่าย้ำย้ำปลาเนาะย้ำติดปลา
น้ำปลาต้องมีปลาติดแม่นไว้
เออ มีปลาติดทุกคน
อันนี้ก็แจ่วเห็ดไข่แจ่วเห็ดไข่นี่กัน เห็ดไข่กัน เพิ่นไปเก็บมาได้จ้ะซื้อเพิ่นได้จ้ะ
นี่ก็คือห่อเอาไปเพนเอาไปเพนรวมกันอยู่วัดเนาะจ้ะ
ซื้อเพิ่นมาเห็ดไข่แพงปานใดก็จะได้ซื้อเด้อค่ะเพราะว่า
อันนี้อันนี้คืออันอันนี้คือเอาไปเพนนะจ๊ะเอาไปเพนอัน
อยากเอาไปทำบุญไปวัด อ๋อนี่ไปวัดไปเพ้นจ้ะ
จ้าเอาไปวัดไปเพนให้พระเนาะไปถวายพระจ้า
จ้ะจ้ะนี่มีปลาดุกย่างแม่ไข่ห่อข้าวมีส้มหมู
จ้าอันนี้เฮาเฮ็ดแบบนี้ไปเนาะจ้าเป็นประเพณีบ้านเมืองของพ่อของแม่เฮาตะเกาเนาะ
ทั้งอีสานเด้อค่ะทั้งอีสานพื้นบ้านที่เป็นคือกันหมดนั่นแหละค่ะเฮ็ดแบบนี้
จ้า ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งจ้า
ปีหนึ่งกับมีเทียหนึ่งเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ
แบบเนี้ย งานแบบเนี้ย งานบุญข้าวสากเพิ่นเอิ้นประเพณีอีสาน
บางคนก็อาจจะบ่ทันรู้เด็กรุ่นใหม่ จ้ะ อันคนรุ่นเก่ารู้หมดแล้วละจ้าจ้ะ
อันนี้ก็สิห่อ อันนี้ก็สิเอาใส่เนาะจ้ะเฮ็ดใส่
เบิ่งยาย ยายห่อให้เบิ่งดูล่ะ
ห่อให้เบิ่งอ่ะอันนี้ อันนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นคู่นะจ้ะเนาะ เฮ็ดเป็นคู่เอ้าอันนี้เป็นหมาก อันนี้ใส่หมากแล้ว
เอออันนี้มีหมากมีพูด้วยค่ะนี่นี่ห่อนี่
อันห่อนี้ใส่ใส่หมากใส่พูเนาะจ้ะ
เออห่อนี่หมากพู
อันนี้เอาเอาไปไอ้เส้นไหว้เนาะจ้ะเนาะเวลาเฮาเพิ่นพระสวดแล้วเฮาสิเอาไปเซ่นไหว้เฮาก็ไปเอาไปทานให้พ่อให้แม่เฮาที่ล้มหายตายจากไปเนาะ
อืม
เออบัดนี้ อันนี้เฮาสิจับแบบนี้ใส่
ห่อนี่สิคือสิใส่อาหารจ้ะ
มี จ้ามีใส่อาหารทุกอย่าง อันนี้มีข้าวต้มผัดแล้วก็กล้วย กล้วยเออบักเขียบสุกเนาะจ้าแล้วส้มหมูส้มงัวมีสุอย่างมีหยังเอาใส่ได้หมดจ้า
มีสุยางสุแนว อ่ะหยิบหยิบใส่ยายหยิบใส่
ว่าถ้าอาหารการกินของเขาเนาะนี่เอาใส่อันละชิ้นเนาะจ้า
อืม เอออืม <coughs> อืมใส่ไปในห่อนี่แหละค่ะในใบตองนี่แหละค่ะ
เขียบ ใส่ไปในห่อ คันทงนะจ้าเห็ดคันทง อันนี้ส้มหมู อันนี้ส้มงัว อันนี้หมกปลา อันนี้ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
อันนี้ก็เอาผสมผสานกันนะจ้าองุ่น
องุ่น กระยาศาสตร์
ส้มโอ ข้าวกระยาสารท
ทุกอย่างนะคะ
เออแล้วก็เงาะแล้วก็หน่อไม้ อ่าเอาบักพริกนี่เอาเอาพริกอันนี้เอาเอาไว้ให้หยิบใส่
หน่อไม้ อืม
อันนี้อัน
หน่อไม้นี่ก็น้ำพริก
อันนี้แก้วเห็ดก็ใส่เนาะจ้ะแก้วเห็ดไข่ผู้เฒ่าแต่เก่ามักเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นล้มหายตายจากไปเนาะ
แก้วเห็ดไข่
อืมอันนี้ก็ อันนั้นแด้อันนี้แด้จ้าเก็บใส่สิละเนี่ย
ใส่สุย่างนะคะ
นี่จ้ามีข้าวต้ม
อ่าอ่าอ่า
นี่จ้าแบบนี้เนาะจ้าเนาะนี่แบบนี้บัดนี้เพิ่นก็สิมากัดเนาะ
อ่าครบแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายเบิ่งกันย้ายขอเบิ่งนี่เนี่ยจ้ะ
อืมอืม อันนี้จ้า
นี่ใส่สุย่างเลยเด้อค่ะเนี่ย
ใส่สิยาง
สุย่างผู้ใดมีหยังใส่หมดเลยค่ะ
เอออันนี้อันนี้เป็นยานะจ้าคู่กันอันนี้
อันนี้ยาสมยาสูบจ้า
ก็คือเพิ่นเพิ่น อันผีสางนางไม้ทุมปู่ย่าตายายเพิ่นกินอาหารแล้วเนาะเพิ่นก็ต้องมาสูบยาเชี่ยวหมากนะจ้ะเนาะ
เพิ่นก็ อ่าเคี่ยวหมากเลยค่ะเคี่ยวหมาก
อืมมีหมากมีภูพันภู
จ้าให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ทุกค
อ่าเดี๋ยวบัดนี้เพิ่นก็สิคัดใส่กันนะจ้ะเป็นภูจังซี่เนาะนี่คัดแบบนี้
น อ่าคัดจังใดยายโอ้ อ๋ออ๋ออ๋อเอาเฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่
แต่เพิ่นก็เออแต่เพิ่นก็กัดเนาะกัดแบบเป็นภูเลย
เนี่ยเอาไม้กัดเดี๋ยวย้ำเข้าไปวาง
เออ
อันย้ำเพิ่นพระสวดแล้วเฮาเอาเสียไปแบบนี้เด้อค่ะเด้อไว้น้ำถุงไห้ถุงนาเด้อค่ะเด้อ
อืม อืมแบบ ไปแบบนี้เนาะจ้า จ้ามีซ้ำนี่แหละเนาะจ้าประเพณีประเพณีบ้านอีสานเฮาตะเกาเนาะ
สวัสดีนะคะทุกคน
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า